ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ นางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมากล่าวนะคะว่าโครงการที่รัฐบาลตั้งใจจะพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่การค้าขายสามารถโดยสารแล้วก็ขนส่งสินค้าได้ค่ะ สะดวกมากนะคะให้สะดวกเพิ่มมากขึ้นด้วยการวางระบบคมนาคมเชื่อมไทยอาเซียนจีนเส้นทางหนองคายเวียงจันทน์ท่านาแล้งก็จะเป็นเส้นทางสำคัญที่พัฒนาเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดค่ะเชื่อมโยงการพัฒนาโครงข่ายพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยและภูมิภาคทำให้เกิดการสัญจรขนส่งสินค้าท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้อย่างคล่องตัวเลยนะคะแล้วก็สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยและภูมิภาคทำให้เกิดการขนส่งที่สะดวกง่ายมากขึ้นและเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยจะมีประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางค่ะนอกจากนี้นะคะรัฐบาลก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกที่จะช่วยส่งเสริมศักยภาพของไทยในการเชื่อมต่อประเทศไทยกับภูมิภาคต่างๆของนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นอาเซียนแล้วก็จีนซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้างอีกด้วยค่ะในอนาคตก็วางไว้ว่าจะเปิดเส้นทางที่เชื่อมต่อโครงการระเบียงเศรษฐกิจใหม่เชียงใหม่เวียงจันทน์ซึ่งก็เป็นผลสำเร็จของรัฐบาลที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศและคนไทยที่จะพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ตลอดเส้นทางที่โครงการต่างๆตลอดเส้นทางนะคะมีแนวผ่านก็จะพัฒนาพื้นที่โครงการทุกที่เลยรวมถึงการเชื่อมโยงเศรษฐกิจของประเทศและภูมิภาคด้วยการสร้างโอกาสสร้างรายได้เป็นการเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ให้กับคนไทยทุกคนที่จะนำไปสู่ความเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดนั่นเองค่ะ
ค่ะ